ของฆราวาส เนี่ย อ่านให้ฟังสัก3ข้อข้อที่3นี้ก็คือ การตอบแทนคุณบิดามารดาอย่างสูงสุด หน้า10หน้าที่17พอตรงนี้ก่อน3ข้อแรก แค่นี้ถ้าเล่านี่ก็ ถ้าต้องย่อหน่อย ฆราวาสคับแคบเป็นทางมาแห่งธุลี เนาะ
คมมากเลย
อันนี้ก็เป็นคำของ พระผู้มีพระภาคเจ้า วิธีตรวจสอบ ฆราวาสชั้นเลิศเนี่ย ตรวจสอบอย่างไร เนี่ย ข้อหนึ่งก็คือฆราวาสคับแคบเป็นทางมาแห่งธุลีข้อที่สองก็คือ การดำรงชีพชอบโดยทิศหก
ยกลง
ของฆราวาส ข้อที่สามก็คือการตอบแทนคุณ มารดาบิดาอย่างสูงสุด เนี่ยเห็นไหม แค่สามข้อนี้ก็อ้วนแล้วเนี่ย เพราะนั้นเนี่ย คร่าวๆก็คือฆราวาสคับแคบเนี่ยเป็นอย่างไร เป็นทางมาแห่งธุลีเนี่ยเป็นอย่างไร เพราะนั้นเนี่ยพระองค์ก็บอกว่าภิกษุทั้งหลาย ตถาคตเกิดขึ้นในโลกนี้ เป็นพระอรหันต์ตรัสรู้ชอบด้วยตนเอง บริบูรณ์ สมบูรณ์ ด้วยวิชาจรณะ ดำรง ไปดี รู้แจ้งโลก เป็นสารถีฝึกคน ที่ควรฝึกไม่มีใครยิ่งกว่า เป็นครูของเทวดาและมนุษย์ เป็นผู้เบิกบานแล้วแจ้ง จำแนกธรรม ออกสั่งสอนสัตว์ ภิกษุทั้งหลาย ตถาคตนั้น ได้ทำให้แจ้ง ซึ่งโลกนี้กับ
เอาแขนด้วยไหมเดินท้าย
ทั้งเทวดามารพรหม ซึ่งหมู่สัตว์กับ ทั้งสมณพราหมณ์ พร้อมทั้งเทวดาและมนุษย์ โดยปัญญาอันยิ่งเอง
นี่อะไรอ่ะ
แล้วประกาศให้
เจาะเลือดปะ
ผู้อื่นรู้แจ้งตามนะฮะ
อืม
ตถาคตนั้นแสดงธรรมไพเราะในเบื้องต้นในท่ามกลางและในที่สุด ประกาศพรหมจรรย์ พร้อมทั้งอรรถะพร้อมทั้งพยัญชนะบริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิง
ระวังเปื่อยยุ่ย
อะไร
คหบดีหรือบุตร
อืม
ปล่อยมันก่อน
คหบดี
อืม
หรือคนที่เกิดในตระกูลอื่นใดภายในภายหลัง
แกะเดี๋ยวเปื่อย
อย่างก็เกี่ยวกับการเจาะเลือดเลยเนาะ
ย่อมฟังธรรมนั้น
ใช่
ครั้นฟังแล้ว
น่าจะเป็นรอยช้ำอ่ะ
ย่อมเกิดศรัทธา
มันเจาะเลือด
ในตถาคต
เออใช่จริงๆด้วย
กุลบุตรนั้น
อืมกินเป็นช้ำ
ผู้ประกอบ
จำได้
เนี่ยอันนี้ก็ช้ำ
ด้วยศรัทธาย่อมพิจารณาเห็นว่า หมดไปแล้วหนึ่งหน้าเนาะ คารวาสคับแคบเป็นทางมาแห่งธุลี ส่วนบรรพชาเป็นโอกาสว่าง มันไม่เป็นไป ได้โดยง่ายที่เรา ผู้อยู่ครองเรือนเช่นนี้จะ ประพฤติพรหมจรรย์นั้น ให้บริสุทธิ์บริบูรณ์โดยส่วนเดียว เหมือนสังที่เขาขัดสะอาดดีแล้ว ถ้าไกล เราพึงปรงผมและหนวด
อืม
ครองผ้ากา
โอ้โห
ลองดูให้นิดนึง
ย้อมฝาก ออก จากเรือนไปบวช ผู้ไม่มีเรือนเถิดอ้าวชวนบวชได้ยังไง <laughs> เนาะ อันนี้ก็คือเป็น ข้อที่หนึ่งของ ฆราวาสชั้นเลิศ ต่อมาก็คือท่านก็กล่าวต่อว่าการดำรงชีพชอบโดยทิศหก ข้อสองนะ ของฆราวาส ข้าแต่ผู้องค์ผู้เจริญ ในอริยวินัย
ว่าทำไมมันหนาว
มีการนอบน้อมทิศ ทั้งหกอย่าง พระเจ้าข้า พระองค์ทรงแสดงธรรมที่เป็นการ นอบน้อมทิศทั้งหกในอริยวินัยเถิด คหบดีบุตร เมื่อใด อริยสาวก ละเสียได้ซึ่งกรรมกิเลส สี่ประการ ไม่กระทำกรรมอันเป็นบาปโดยฐานะทั้งสี่ และไม่เสพทางเสื่อม อบายมุข แห่งโภคะหกทาง เมื่อนั้น เขาเชื่อว่า เป็นผู้ปราศจาก กรรมอันเป็นบาปรวม14อย่าง เป็นผู้เปิดกั้นปิดกั้น ทิศทั้งหกโดยเฉพาะ แล้วด้วยอาการอย่างนี้ ชื่อว่า
เพิ่งจะรู้ธรรมใหม่ๆให้รู้เรื่องของปฐมธรรมก่อนใช่ไหม
เขาปฏิบัติแล้ว เพื่อชนะโลกทั้งสอง ทั้งโลกนี้และโลกอื่น
แล้วก็ จะ
เป็นอัน เข้า ปรา ปารภกระทำ ครบถ้วนด้วย อารัตโธ
จะได้เข้าใจในเรื่องของ
อารัตโธ
การนับถือพุทธศาสนาเนี่ย
อารัตโธ ภาษาบาลีนะ
มันได้ประโยชน์อะไร
เขาเข้าถึง สุคติโลกสวรรค์ ภายหลังแต่กายตาย เพราะ ทำลายแห่งกายดังนี้ กรรมกิเลส สี่ประการอัน อริยสาวกนั้นละเสียได้แล้ว เป็นอย่างไรเล่า ปฏิบท ปาณาติบาตเป็นกรรมกิเลส อทินนาทานเป็นกรรมกิเลส กามมุมิจฉาจาร เป็นกรรมกิเลส มุสาวาทเป็นกรรมกิเลส กรรมกิเลสสี่ประการเหล่านี้เป็น กรรมอัน อริยสาวกนั้นละขาดแล้ว อริยสาวกไม่กระทำกรรมอันเป็นบาปโดย
เพราะนั้นเนี่ยถ้าหากว่าคนไทย
ฐานะทั้งสี่เป็นอย่างไรเล่า
ที่นับถือพุทธศาสนาและมีทะเบียนบ้านอยู่ใน
ผู้ถึง ซึ่ง ฉันทาคติ ลำดับพระลักษณ์วงเล็บปิด เชื่อว่ากระทำอัน กรรมอันเป็นบาป ผู้ถือซึ่ง ถึงซึ่ง โทสาคติ วงเล็บปิดอัน ลำเอียงเพราะเกลียดวงเล็บปิด วงเล็บเปิดวงเล็บปิด ซึ่งว่ากระทำกรรมอันเป็นบาป ผู้ถือซึ่ง โมหคติ โมหคติ วงเล็บปิด วงลำเอียงเพราะโง่เขลาวงเล็บปิดเมื่อกี้วงเล็บเปิดดีกว่า <laughs> ซึ่ง ว่ากระทำกรรมนั้นเป็นบาป อันเป็นบาปผู้ ซึ่ง ภยาคติ วงเล็บ ปิด ปิดข้างหน้าเนาะ ลำเอียงเพราะกลัว วงเล็บปิด เชื่อว่ากระทำอันเป็นบาป ข้าบดีบุตร เมื่อใด อริยสาวก ไม่ถึงซึ่ง ฉันทามติฉันทาคติ ไม่ถึงซึ่ง โทสาคติ ไม่ถึงซึ่ง โมหคติ ไม่ถึงซึ่งภยาคติ เมื่อนั้น ซึ่งว่าไม่กระทำอันเป็นบาปโดยฐานะทั้งสี่เหล่านี้
ใน ศาสนา
ดังนี้
ตัวเองก็ ยังไม่รู้เลยว่า
อริยสาวกไม่เสพ ทางเสื่อมแห่งโภคะหกทางเป็นอย่างไรเล่า คหบดีบุตร การตามประกอบในธรรมเป็นอัน ตั้งแห่งความประมาทเนื่องด้วยของเมา คือสุราและเมรัยเป็นทางเสื่อมแห่งโภคะ การตามประกอบการ เที่ยวตามตอกซอกซอย ในยามเวลาวิกาล เป็นทางเสื่อมแห่งโภคะ การเที่ยวไปในชุมชนแห่งความเมา วงเล็บ สมชา พิจารณา ปิด วงเล็บปิดเป็นทางเสื่อมแห่งโภคะ การ ตามประกอบธรรม ในธรรมเป็นที่ตั้งแห่งความประมาทคือกามการพนัน เป็นทางเสื่อมแห่งโภคะ การตามประกอบในทาง บาปมิตร เป็นทางเสื่อมแห่งโภคะ การตามประกอบในความเกียจคร้าน เป็นทางเสื่อมแห่งโภคะ คหบดีบุตร อริยสาวกเป็นผู้ ปกปิดทิศทั้งหกโดย เฉพาะแล้วเป็นอย่างไรเล่า คหบดีบุตร ซึ่ง พึงทราบว่าทิศทั้งหกเหล่านี้มีอยู่คือ พึงทราบว่า มารดาเป็น ปุริทิมทิศ ทิศเบื้องหน้า พึงทราบว่า อาจารย์